อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือกรณีที่มีชาวบ้านเนี่ยเคยร้องเรียนกับเรามานะครับ ว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาโรงกำจัดขยะ ที่เป็นโรงกำจัดขยะขนาด 800 ตัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ซอยอ่อนนุช 86 แยก 1 นี่ล่าสุดนะครับทางโรงกำจัดขยะ ก็บอกว่าจะเร่งแก้ปัญหาทั้งแผนระยะสั้นระยะยาวโดยเร่งด่วนนะครับหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยทนดมกลิ่นเหม็นมานาน 2 ปี นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในซอยอ่อนนุช 86 แยก 1 แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ซึ่งเดือดร้อนนะจากปัญหากลิ่นของขยะนี่แหละครับ ทางกรรมการหมู่บ้านอิมพีเรียลพาร์คซึ่งอยู่ติดกับโรงงานกำจัดขยะขนาด 800 ตัน ก็ได้ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องการกำจัดกลิ่นขยะก่อนหน้านี้ก็เคยร้องทุกข์กับทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะครับให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ นายนันทิภาคโมมินกรรมการหมู่บ้าน บอกว่าเดือดร้อนมานานครับหลังจากได้เข้าร่วมหารือทางออกกับทางโรงงานกำจัดขยะทางโรงงานรับปากบอกว่าจะแก้ปัญหาให้ ตอนนี้ก็รอดูว่าจะมีมาตรการออกมาอย่างไรนะครับนี่นะครับ ที่ผ่านมา 2 ปีก็ไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรครับกลิ่นเหม็นแล้วก็ยังมีควันพิษจากการเผาขยะเนี่ยลอยขึ้นมาส่งกลิ่นส่งผลกระทบทำให้บางคนเนี่ยก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันไปนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เป็นโรง ทบอันแรกเลยเนี่ยเรื่องกลิ่นเหม็นเน่าจากการหมักขยะของโรงงานนี้นะครับเพราะว่าเราได้พิสูจน์ทราบแน่ชัดแล้วว่ามันมาจากโรงงานนี้แน่นอนเพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้รับกลิ่นพวกนี้เลยนะครับและตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าไอ้กลิ่นเหม็นเนี่ยมันมีตลอด 24 ชั่วโมง 365 วันจนพวกเราใช้ชีวิตปกติไม่ได้คือเปิดหน้าต่างไม่ได้เปิดประตูไม่ได้มันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างนี้อยู่ทั้งวันเขามีเตาเผาอยู่แค่2เตาเขาต้องเร่งเผาพอเผามากๆเข้าเนี่ยควันดำมันก็ออกมาจากปล่องเราเห็นปล่องจากปล่องนะครับพอควันดำมันออกมาปุ๊บเยอะๆเข้าเนี่ยเริ่มมีอาการระคายคอเจ็บคอนะครับบางท่านป่วยเป็นภูมิแพ้บางท่านหืดหอบหืดเริ่มกระทบหนักขึ้นครับ
ล่าสุดทางกรรมการผู้อำนวยการบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดดร.เกรียงพลพัฒนรัตน์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและทีมงานโครงการบริหารจัดการมูลฝอยชุมชนเพื่อผลิตพลังงานขนาดไม่น้อยกว่า 800 ตันต่อวัน รับเรื่องร้องเรียนผลกระทบกลิ่นจากประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านอิมพีเรียลพาร์คและชุมชนใกล้เคียงทั้งนี้ตัวแทนบริษัทที่มาพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าบริษัท ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ผ่านมาได้แก้ไขอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็มารับฟังปัญหาชาวบ้านซึ่งได้มีข้อเสนอแนะต่างๆที่ทางบริษัทก็บอกว่าจะรับไปศึกษารูปแบบในการดำเนินการที่เหมาะสม สำหรับการแก้ไขปัญหาระยะยาวมีแผนที่เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเนื้องานอีกหลายส่วนที่จะจัดทำเพิ่มเติมเพื่อให้กระบวนการกำจัดมูลฝอยทั้งระบบเป็นระบบปิดทั้งหมด ซึ่งจะทำให้กลิ่นขยะลดลงนะครับเหลือน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองฟังตัวแทนของโรงงานกำจัดขยะหน่อยครับ
วันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วจะ ทางผมก็ และทางผู้บริหารของกรุงเทพธนาคมได้มารับเรื่อง ทั้งหมด ในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วจะ เตรียมมาตรการหรือว่าเตรียม ข้อมูลต่างๆ เพื่อมาชี้แจงกับทางหมู่บ้านนะฮะและชุมชนโดยรอบ ระยะเวลานี้ทางผู้บริหารเนี่ยมารับทราบข้อมูลแล้วนะฮะคาดว่าจะเร่งโดยเร็วที่สุดครับ
สำหรับโรงงานกำจัดขยะที่ว่าเนี่ยเป็นโครงการบริหารจัดการมูลฝอยชุมชนด้วยเทคโนโลยีเชิงกลชีวภาพเพื่อผลิตพลังงานขนาดไม่น้อยกว่า 800 ตันต่อวันนะครับเป็นโครงการกำจัดมูลฝอยเทคโนโลยีใหม่ที่นำมาใช้ในกรุงเทพมหานครโดยบริษัทกรุงเทพธนาคมเป็นผู้ดำเนินโครงการใช้เทคโนโลยี MBT เป็นแห่งแรกของประเทศแล้วก็เป็นโรงงานกำจัดมูลฝอยที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นแห่งที่2ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ก็ มีผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชุมชนระแวกใกล้เคียงอย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับวันนี้ก็ สองฝ่ายก็ได้มีการหารือเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาจะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ